สุขได้มากกว่า สงบได้มากกว่า สนุกได้มากกว่า สะดวกได้มากกว่า มาพบกับโครงการบ้านสวยๆ ทำเลดีกันนะคะทุกท่าน วิสโฮม ชะอำ-หัวหิน บ้านจัดสรรแห่งใหม่สไตล์รีสอร์ท ทุกไลฟ์สไตล์ความสุขกับการพักผ่อนยกระดับคุณภาพชีวิต กับส่วนกลางที่ครบครันค่ะ Club House สระว่ายน้ำ ระบบน้ำเกลือ ฟิตเนส สวนสาธารณะ มุมมองปลอดโปร่ง รับแสงธรรมชาติขณะออกกำลังกาย เน้นพื้นที่สีเขียว ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ รปภ.และ CCTV รอบโครงการค่ะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 87 ตารางวา บ้านเดี่ยวชั้นเดียว 37 ยูนิต พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ห้อง Master bedroom ขนาดใหญ่ 17 ตารางเมตรค่ะ มีห้องน้ำในตัว แถมต่อเติมครัวไทยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซื้อตอนนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอน มีของแถมสุดคุ้มมูลค่านับแสนค่ะ บ้านที่เราพาชมอยู่ณเวลานี้นะคะ เป็นบ้านตัวอย่างค่ะทุกท่าน แต่บ้านจริงที่ขายคือบ้านเปล่านะคะ บ้านเปล่าบ้านมาตรฐานเหมาะกับการพักอาศัย เหมาะสำหรับบ้านพักต่างอากาศนะคะสำหรับการพักผ่อน เหมาะแก่การลงทุนเพื่อปล่อยเช่าค่ะ ทำเลดีอยู่ติดถนนเส้นหลัก เดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ สนใจสามารถแวะชมโครงการได้ทุกวันค่ะ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการเข้าชมโครงการ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และใต้คลิปนะคะมีทั้งคำอธิบายเพิ่มเติม และมีช่องทางการติดต่อผู้ขายนะคะ มีทั้งเว็บไซต์ค่ะ มีทั้ง TikTok มีทั้ง location อยู่ด้วยนะคะ สนใจเข้าไปรับชมรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกับ JK โน ได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ